ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
อัยการสูงสุดหอบเอกสาร 205 กล่องกว่า 70,000 หน้า ยื่นฟ้องอาญานายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกรวม 21 รายแล้ว ซึ่งข้อกล่าวทั้งหมดเป็นไปตามคำฟ้องกรณีการทุจริตต่อหน้าที่ในการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ในโครงการรับจำนำข้าวตามประมวลกฎหมายอาญาของพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐและพรบปปช.ฐานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบและเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ โดยแบ่งผู้ถูกกล่าวหาเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชน ซึ่งขั้นตอนจากนี้ศาลฎีกาจะเลือกองค์คณะผู้พิพากษาจำนวน 9 คนมาพิจารณาคดีนี้ให้แล้วเสร็จภายใน 14 วันก่อนนัดฟังคำสั่งว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ในวันที่ 20 เมษายนนี้ทั้งนี้ความเสียหายที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวนับตั้งแต่เริ่มต้นโครงการปี 2547 ถึงกันยายน 2557 รวม 13 ปี 5 รัฐบาลส่งผลขาดทุนประมาณ 700,000 ล้านบาทเป็นของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ 4 โครงการคิดเป็นผลขาดทุนประมาณ 536,000 ล้านบาทเฉพาะกรณีทุจริตระบายข้าว G2G ของนายบุญทรงสร้างความเสียหายประมาณ 70,000 ล้านบาทด้าน TDRI เห็นว่าไม่สามารถฟ้องร้องค่าเสียหายได้ทั้งหมดเพราะบางส่วนเป็นเงินที่นำมาอุดหนุนชาวนาตามนโยบายรัฐบาลส่วนคดีละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังศาลฎีกาได้คัดเลือกองค์คณะผู้พิพากษาแล้วได้นัดฟังคำสั่งว่าศาลจะรับไม่รับพิจารณาในวันที่ 19 มีนาคมนี้ รัฐมนตรีคลังเดินหน้าผลักดันร่างพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ได้ภายในรัฐบาลนี้ คาดอีก 2-3 เดือนได้ข้อสรุปอัตราภาษีที่ดินแต่ละประเภท พร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน วอนสังคมอย่าตื่นตระหนก นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าจะเดินหน้าผลักดันร่างพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปโดยระหว่างที่ชะลอประเด็นนี้ ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้นักวิชาการศึกษารายละเอียด คาดว่าจะใช้เวลา 2-3 เดือน พร้อมทั้งเปิดรับฟังความคิดเห็นในทุกภาคส่วน วิพากษ์วิจารณ์กันเต็มที่ และยืนยันอัตราภาษีจะเหมาะสมกับคนในประเทศ
ภาษีบ้านไม่พูดถึงภาษี ที่ดินเกษตร ไม่ได้พูดถึงภาษีที่ทำธุรกิจ ยังไม่ได้วิจารณ์กันเรื่องของที่ดินว่างเปล่าอะไรเรื่องแยะ
ที่ดินเกษตรอ๋อเป็นแพ็กเกจเดียวกัน
มันอยู่ในชุดเดียวของกฎหมายไง คนอ่านกฎหมายไม่ครบกระบวนการแล้ว
ก็ถือว่า
มาตีตนไปก่อนค่ายคนนักวิชาการเขาทำเดี๋ยวเขาพูดคนอื่นพูดบ้างผมว่าหยุดพูดแล้ว นะไปพูดเรื่องอื่นต่อ
รัฐมนตรีคลังบอกว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินจะสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นเพิ่มขึ้นจากปีละ 20,000 ล้านบาทเป็นปีละ 200,000 ล้านบาท ซึ่งหากไม่เดินหน้าเก็บภาษีที่ดินจะส่งผลให้รัฐบาลมีความเสี่ยงด้านการคลังในอนาคต ซึ่งสัปดาห์นี้จะประชุมคณะกรรมการปฏิรูปภาษีเพื่อสรุปร่างพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับสมบูรณ์โดยกำหนดที่ดินไว้ 4 ประเภทคือที่ดินเพื่อการเกษตร ที่อยู่อาศัย เพื่อการพาณิชย์ และที่รกร้างว่างเปล่า ตามหลักการภาษีนี้จะกำหนดเงื่อนไขไม่ให้กระทบผู้ที่มีรายได้น้อยมากนัก ยกตัวอย่าง ภาษีที่ดินที่จัดเก็บจากที่อยู่อาศัย จะคิดอัตราต่ำที่ 0.1% ของราคาประเมิน แต่จะมีเกณฑ์ลดหย่อนให้โดยที่อยู่อาศัยราคา 1 ล้านบาทแรก เก็บอัตราภาษี 0.1% หรือล้านละ 1,000 บาท ได้รับลดหย่อน 75% ทำให้เหลือภาษีที่เก็บจริงเพียง 250 บาท ที่อยู่อาศัยราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท จะเสียภาษีในอัตราส่วนลด 75% ของอัตราภาษี 0.1% หรือเท่ากับเสียภาษีในอัตรา 500 บาทต่อปี ส่วนที่เกิน 2 ล้านบาทแต่ไม่เกิน 4 ล้านบาท เสียภาษีในอัตราส่วนลด 50% ของอัตราภาษี 0.1% เทียบกับเสียภาษี 1,000 บาท บ้านราคา 4 ล้านบาท เสียภาษี 1,500 บาทต่อปี และไม่ใช่ว่ากฎหมายนี้ผ่านแล้วจะเก็บภาษีทันที เพราะกว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆ คาดว่าน่าจะเริ่มเก็บได้ตั้งแต่ปี 2560
ทั้งหมดคือ Wisdom Talk ประจำวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ผมและก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ